ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรงหน้าไว้
ธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเลย ในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมราชินีนาถของชาวไทย ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ สร้างความอุดมสมบูรณ์ ทรงริเริ่มโครงการ ที่เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินอย่างมากมาย โครงการตามพระดำริ และโครงการพระราชเสาวนีหลากหลายสาขา ล้วนสร้างประโยชน์แก่ประชาชน ทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ด้านศิลปาชีพ ด้านการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต ภูมิภาคต่างๆของประเทศ กลายเป็นงานประณีตศิลป์ชั้นสูง ที่มีเอกลักษณ์และทรงคุณค่ายิ่ง
อังมโนและศิรกา โนพระภูมิปานบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล
ด้วยหัวใจ เฮ้
พวกเราเนี่ย ต้องร่วมมือกัน เราตั้ง สโลแกนไว้ว่า เมืองเลยเมืองสะอาด แต่วันนี้ ทุกท่านเดินไปไหนเนี่ยก็จะเห็น ขยะมูลฝอย แทบทุก ตารางเมตร หวงแหน พื้นที่ ของตัวเอง สโลแกนเมืองเลยเมืองสะอาดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่า พวกเราไม่เป็นจิตอาสาว่าจิตอาสาเนี่ย เราเป็นตลอดเวลา ตาม พระราชประสงค์
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความ